ค่ะในการดำเนินการวิจัยเพื่อได้กำหนดวัตถุประสงค์ในการวิจัยนะคะตั้งสมมติฐานเลือกตัวแปรตลอดจนประชากรหรือว่ากลุ่มตัวอย่างแล้วนะคะขั้นต่อมาค่ะผู้วิจัยจะต้องตัดสินใจว่าจะใช้วิธีในการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไรและจะใช้เครื่องมือชนิดใดในการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อวัดค่าตัวแปรต่างๆในการวิจัยนะคะโดยบางครั้งค่ะอาจจะพิจารณาใช้เครื่องมือที่มีอยู่แล้วเช่นแบบสอบถามมาตรฐานหรือว่าแบบสอบถามความถนัดมาตรฐานเป็นต้นนะในบางครั้งนี่นะคะอาจจะต้องสร้างเครื่องมือขึ้นมาใหม่ค่ะเพราะไม่มีเครื่องมือที่เหมาะสมในการรวบรวมข้อมูลตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการนะคะหรือเพราะไม่สามารถหาเครื่องมือที่มีอยู่แล้วมาใช้ได้ค่ะ